โอ้ แรงเลยแรงเลยแรงเลย รู้ความจริงแล้วรู้ความจริงแล้วเท่งเขาสนใจงานจริงๆแล้วไม่มาสนใจคนนี้บ้างเหรอครับฮะ เขาไม่เคยเห็นระฆังไม่เคยเห็นลูกโป่งเขาเดินดู
ไม่เคยเห็นค่ะ
ไปทั่วเลย
ทำกันบ้านทำกันบ้าน
ดูมันต้องดูว่าเอ๊ะผู้ร่วมรายการเขามารายการเราต้องดู safety เขาด้วยเผื่อเขารับอันตรายมาเขาจะกล้ามา
แล้วไม่ควรจะไปดูตรวจงานแดนเซอร์เหรอครับ
ไปดูทำไมไอ้พวกนั้นมันบ้ากามหื่นกาม
ไปดู
ให้ผมดูผมก็ดูผมก็คิดถึงลูกคิดถึงเต้าโอ้ยผมโอ้ย
เดินดูงานหรือเดินหาที่ลอกคราบมึงอะ
ชีวิตที่มันชอบอำจริงๆอำจนกูไม่รู้ว่ากูเป็นคนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
เป็นเชื่อพี่
แต่ก่อนชอบมากเลยกินหอยนางรมเนี่ย
ทำไมทุกวันนี้ไม่กินเลยพี่
ไม่กินเลยก็หน้ามันเหมือนเปลือกหอยนางรมอะ
อ้าวเล่นเกมเล่นเกมเข้าสู่เกมของเรา มาพร้อม
สนามแข่งของเรานะคะสนับสนุนโดย Sing Corporation ค่ะ
นี่ วันนี้หลังจากจับคู่แล้วเรียบร้อย ก็แข่งกันอีก2สีทีละสีเลย วิธีการนะฮะ ไปอยู่ที่เส้นสตาร์ทเลย ลูกโป่งมีอยู่2สี1คนเท่านั้นที่จะเป็นผู้เล่น หมุนปั่นจิ้งหรีดก่อนครับ10รอบ แล้วก็เอาครึ่งหนึ่งนะ พอได้เรียบร้อยหมดแล้ว กลับมาหมุนปั่นอีก10แล้วก็ไปครึ่งจนหมดหมดป๊อกมาแตะเพื่อน ไปเป่าลูกโป่งลูกสุดท้ายให้แตกแล้วเคาะระฆังชนะแล้วไปเลือกน้ำเพราะฉะนั้นจะมีขวดเปล่าอยู่ขวดหนึ่งอันนั้นนะใครเลือกเป็นผู้ชนะพร้อมได้ลุยเลยไป
จับคู่เลยจับคู่เลย
เลือกเลยเลือกเลยโอ้ย
ยังไครับยังไงครับยังไงครับผม
ยังไงครับ
เอา
โอ้แจมเอายังไงกันฮะ
ตกลงนี่เลือกแล้ว
เลือกแล้ว
เลือกแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับตรวจเช็คก่อน
แอร์คู่กับพัดลม
พัดลม
แต่หน้าตาอย่างกังหัน ก๊อต
คู่กับ
แก๊สเอ่ยน้องแก๊สนกนิกกี้นี่นอน
อะไรฮะ
เน่าใน
เลือกกลับค่ะช่วยพี่หม่ำดีกว่า
สีไหนเล่นก่อน
เราเลยก๊อตแข่งแดงก่อน ก๊อตเลือกเป่าใช่ไหมระวังเหนื่อยนะ โอเคโอเค
มาฝั่งนี้ใครจะปั่น
ผมครับ
คุณเท่งเล่นนะฝั่งนู้นมีฝ่ายช่วยเพราะว่ามี3คน
พี่เป็นผู้ชาย
3
ตุ๊กกี้ก่อน
แบ่ง3 3นี่นะ
คนละครึ่งได้คนละครึ่งได้
เดี๋ยวพี่โหน่งคุมพี่เท่งให้
ดีคุม
พี่โหน่งคุมพี่เท่งให้
มีการปั่นครบ10รอบหรือไม่ พร้อม นับ1 ถึง 10นะครับพร้อมหมุนครับหมุนปั่นได้หนึ่ง ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไป
เอาละผู้ชนะ มี ขวดอยู่3ขวดนะฮะ
ครับ
ขอโทษนะครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมไปตรงนู้นทำไม
เขาเรียกไปสะพานใหม่ทำไมไม่รู้
เลี้ยวไปทำไมเนี่ยหมายเลขอะไรฮะ1 2 3
เอา1กับ3ครับ
1กับ3
ใช่
หยิบไปเลยครับ
น้องไปหยิบเลย
หยิบไปก่อน
ลูกโป่ง
แล้วเดี๋ยวจัดการนะถือไว้ถือเฉยๆวิธีการอย่างนี้ครับ2ขวด ยิงก่อนเอาขวดไหนครับ เอาขวด3เอาขวดหนึ่งถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนมาถ้าอันนี้
น้ำอัดลม
ก็ยังไม่มีผลอะไร
ครับ
ไม่คิด
จุดมุ่งหมายของพี่นี่คือว่าจะให้เปียกให้ได้
อันนี้กติกาพี่ก็ทำตามกติกา พอเห็นน้องๆเปลี่ยนน้ำตาพี่ไหล
พร้อม
จะยิงใส่ใครก็แล้วแต่เราก็ควรจะหลบไว้ก่อนเขย่าหน่อยครับ เอาละ แต่ว่าโอเคจบแล้วจบแล้วจบแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
ทำไมต้องพุ่งมาหนูคนเดียว
พร้อมกันเลยครับ ใครถือ น้ำเปล่าชนะ เอาเขย่าทั้งคู่ ไปทั้งคู่ใครเจอน้ำเปล่าชนะ แปลว่าอะไร สีแดง ตกลงครั้งแรกของคุณไม่ได้นะครับ
ครับผม
เงินอีกหนึ่งครั้งเจอสีม่วงครั้งนี้สุดท้ายแล้วนะครับฝั่งนู้นใครจะปั่นครับ
พี่โหน่งปั่นก่อนครับคนแรก
จ้า
จ้าคนละสายไม่ได้ฮะคนเดียวเลยครับ
คนเดียว
เพราะอีกคนนึงจะเป็นคนที่ไปเป่าลูกโป่งสุดท้ายพร้อม เสร็จก่อนไปก่อนเลยนะครับ10 รอบไปเริ่มเลย1 2 2แล้ว3 4 5 6 ไป
2 3
ไปเลยไปเลย เร็วเร็ว เร็วเร็ว โอเคโอเคเป็นอีกหนึ่งครั้งที่สีน้ำเงินชนะอีกแล้ว
อะไร
ชนะในเกม
ทีมไหนแตกครับผม
ทีมสีน้ำเงินครับ
อยากจะหักนิ้วมึงนะ
ทำไมอ่ะ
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 มีจิกด้วยเหรอ
ทำไม
ไม่จิกไปแล้วก็จะวิ่งไปคว้าแว่นน่ะมือมันโดน ไปไม่สามตาเดี๋ยวก็ไปเอา
อ้าวเลือก2ขวดครับห้ามโดนห้ามแตกครับ
เรา
2ขวดครับ ทำนั้นรอเหลืออย่างเดียวหรือจะให้เขาเลือกก่อนคนเดียว
ผมเลือกก่อนดีกว่า
ได้คนเดียวเลยนะที่เหลือเป็นของคุณเลยนะ
ผมเลือก หนึ่งครับผม
โอเค
ครับผม
รออย่างเดียวเลยครับคุณเอา2กับ3ไปนะครับมายืนฝั่งนี้เลยครับรออย่างเดียวรออย่างเดียวถ้าขวดนี้ เป็นน้ำเปล่าจบเลยแต่ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวยิงพร้อมกัน
แหมยังไม่อยากเขย่ายังไม่ชนะเลยนะเปลี่ยนเป็นขวด3ก่อนได้ไหม
นี่สองสิครับผม
เขย่าเขย่า กดจุกก็ได้แน่นทีนี้
อันนี้ผม
คู่เลยใครน้ำเปล่าชนะกดลงไปกดจุกไว้ครับเขย่าครับทั้งคู่กดไว้ครับเขย่าครับ เอ๊ะได้น้ำเปล่าเหรอ
จ้า
อ้าวสีน้ำเงินนี่
ชนะค่ะ
ชนะ อ้าวมาสีต่อไปใครจะเป็นตัวแข่งครับ
สีแดงค่ะ
จะแข่งกับใครก่อน
แข่งกับสีม่วงค่ะ
สีแดงใครจะปั่นครับ
แอบปั่นรอบหนึ่งแล้วพี่ปั่นรอบ
หนูเป็นคนเป่าค่ะ
อ๋อโอเคคุณตุ๊กกี้เป่านะครับสีม่วงใครจะเป่าปั่นครับครับเดี๋ยวนิกกี้ปั่นครับ พร้อม
อย่าเหยียบดิ
แดงและม่วงครั้งที่หนึ่งพร้อมปั่นครับไป
ไปแล้ว
ไปไหนไปไหนไปเร็ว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  ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่น ใส่แว่น เอาแว่นเอาแว่น ใส่แว่น จบกันไว้หน่อยกันไว้กันไว้ กันไว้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  ขวดเดียวแล้วก็หยิบไปเลยครับแล้วห้ามเปลี่ยนแล้วครับ
เอาไหนฮะ
ห้ามแตะ
เอาสามเลย
หยิบไปเฉย
โอเค
หยิบไปแล้วหยิบไปแล้ว
งั้น2 กับ 1นะฮะ
โอเคครับ
เพราะฉะนั้นถือเฉยนะฮะเพราะ2ขวดจะเป็นคนยิงก่อน
ครับผม
number one ยิงเลย
เดี๋ยวมาอยู่ด้วยกัน
สีแดงมาครับ
ขอโทษครับคือเขาอยู่ไกลไปครับ
แล้วแต่กรรมการบอกได้ครับเชิญนะเชิญนะ
ต้องใกล้กว่านี้ต้องใกล้กว่านี้
นาง เมื่อกี้ไม่ได้นับเลย
พอโดนนิดเขย่านิดเดียวมันไปแล้ว
ตอนนี้ดวลกันนะฮะกดจุกไว้ก่อนครับ แล้วอัดใส่กันเลยใครเจอแล้วเปล่าชนะกดไว้กดไว้กดไว้เอา อ้าวครั้งแรกไม่ได้
ต่อไป
ครั้งที่สองมาเจอกับสีน้ำเงินนะฮะเจอสีน้ำเงินนะฮะอ้าวมาครับครั้งนี้ใครจะปั่นครับ
สองสาวค่ะ
สองสาวนะฮะคุณ
เพราะว่าดูจากหน้าตาแล้วพี่หม่ำน่าจะเป่าโป่งเก่งค่ะ
เจอกับสีน้ำเงินนะครับ
เนี่ยเริ่มเฉาแล้วค่ะ
เอ๊ะเหมือนชี้จำเลยฮะ
ผม ปั่น โอ้แล้วก๊อตเหนื่อยเนาะ น้องเขาเหนื่อย
พี่ปั่นนะฮะ พร้อมกรรมการตรวจเช็คเอาเองนะครับพร้อมไป
อะไรอ่ะ
อะไรครับ
เมื่อกี้ไม่ใช่อ่ะ
ไม่มีอะไรพี่
อะไร
ดูมันทำ
อะไรอ่ะ
แล้วแท่งล้มโดนตะปูป่ะ
ตะปูอยู่ในโต๊ะผมมาว้าวเราปวดจังเลย ทำไมไม่
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบดีๆในตะปูไปโดนแท่งเขาเนี่ย
เท่งไปหาหมอนะโดนของมาเนี่ย
ไม่เมื่อกี้พี่เอาตะปูไปไหนเนี่ย
ในกระเป๋าอ่ะ
ดีไม่ทิ่มเนื้อผมไม่เอา
ระวังระวัง
ให้ผู้แพ้เลือกคนเดียวกัน
เบอร์หนึ่ง
เอาเบอร์อะไร
ให้พี่เลือกเลย
เบอร์หนึ่งไง
คนไหนยิงครับโอเคเอาสองวางครับเอายืนรอรับอย่างเดียวครับสองกดจุกแน่นๆครับ
พร้อมครับ
แล้วแต่ของคุณคนเดียวคนเดียวก่อนคนเดียวก่อนของเท่งคนเดียวก่อน
อุ้ย
อันนี้ใส่กันเลยปิดจุกแน่นๆทั้งคู่ครับ กดจุกแน่นๆกดจุกแน่นๆเดี๋ยวปืนลั่นเอาละน้ำเปล่าชนะ ตกลงสี
แดง
ตกลงน้ำเงินก็ได้หนึ่งนะสีแดงก็ได้หนึ่งนะโม่นะฮะคราวนี้เป็นของคุณแล้วนะฮะสองครั้งเอาให้ได้ครับใครปั่นครับ ผมปั่นครับ สีแดงใครปั่นครับ
ส่งพี่ลงค่ะ
อ๋อพร้อม หมุนแล้วครับไป
1 2 3 4 5 6 7
8 9
ไปเลยไปเลยเร็ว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 
ได้มา สองเร็วเร็วเร็วเสร็จก่อนไปก่อน3 4 5เสร็จก่อนไปก่อน6 7 8 9เร็วเร็ว ไปเร็ว เร็วเร็วเร็วไปหมดเลยไปเร็ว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  ใส่แว่นได้เลยแจกใส่แว่นเลย เร็ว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  พอแล้วครับพอแล้วครับ
อ่ะให้เลือกก่อนเลย
เลือกคนเดียวสิ
ทีมแพ้ให้เลือกก่อน
สองค่ะ
ถือไปเลยครับ
ของเราอยู่นี่
โอเค มา
ของเราเอานี่ก่อนเลย
ได้เลยงั้นเอานี้ลงเอานี้ลง
อย่ากลัวอย่ากลัวมาใกล้ๆเลย
เอายังไม่ใช่น้ำเปล่าแต่มันผมใช้นิ้วดีดไปโบ๊ะ ตกใจหมดเลยอ่ะ ไม่ได้เขย่าพูดเลยอ่ะ
อันคำเมื่อกี้เขาควรจะพูด
อะไร
ตกลงยังเอา ตกลงคนที่เหลือก็น้ำเปล่าดิอ่ะตกลงสีม่วงได้สิฮะน้ำเปล่าดิอ้าว
ได้ค่ะ
ครั้งแรกก็ได้ดิอ้าว มาเจอน้ำเงินสุดท้าย
ผมปั่นครับผม
ใครจะปั่นครับน้ำเงิน
น้องเป่าพี่จัดการเอง
โอเค
มา
10ไป3กลับมา10พร้อมไปครับ
ไปเลย
1 3 4 5 6 7 8 9
ไปเลย
ไปเป่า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 ไปเลย ยัง เป่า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  เป่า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  เร็ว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  เร็ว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 
ยิงกองเลย
เร็วเร็วพอแล้วครับ จริง
อุ้ยอะไรก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยอีกแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
อะไรเนี่ยอะไรดูดิดูดิ แหลมแหลมเนี่ยอะไรอ่ะ
ในระหว่างผมล้มแน่เลยดีไม่ทิ่มเนื้อเขา
โอ้อันตรายอะระวังนะ
หลัง
ระวังนะ
อันตรายทั่วตัวเลย
อันตรายเลยเนี่ยโดนเขาจะยุ่งเลยนะ
เลือดมันน่าจะได้เลือดเลย
อ้าวเคลียร์
ตัวไหนก็ได้เอานิกเลือกเลย
ขวดสองครับวัดกันเลย
ห้ามหนีนะ
ไม่หนี หนึ่งสองสามก็เปิด
เขย่าเขย่าปิดจุกนึงเอาฝ่ามือกดเลยเขย่าเขย่า
เขย่าก่อนแล้วนับค่อยๆนี่
เอาเอาน้ำเปล่า เอาน้ำเปล่ามาล้างเขาทำไม คือได้ของ รักกันรักกันพี่น้องรักกัน ตกลงสีน้ำเงินได้นะ ไปต่อเกมหลงรักประเทศไทยต่อครับเกมหลงรักประเทศไทยทุกคนกำลังสนใจกันอย่างเต็มที่เลยเชียงใหม่กับพังงา สถานที่ต่างๆอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ไปแปะไว้ที่เชียงใหม่อยู่ที่พังงาไปแปะไว้ที่พังงาพร้อมเปิดแล้วลุยเลยนะครับไปเลยเปิดนะครับไปเลยครับเชียงใหม่และพังงาครับวางเลยครับ หลงรักประเทศไทยไปครับพอแล้วนะครับอ้าวสีม่วงเอ๊ เอาละตกลงมาดูหมดนะครับมาพี่กระแตมาเปิดทางด้านนี้เลยเชียงใหม่มาแดงหางมีไหมครับ
มี
ครับถูกต้องนะฮะพระธาตุดอยสุเทพมีไหมครับ
มี
ครับ
วัดพระ
สิงห์มีไหมครับมีครับมหาวิหารนะฮะ
ดอย
อินทนนท์มีไหมครับ
มีครับผม
ครับพังงาครับมีไหมครับเขาตะปู
มีครับ
เกาะปัญญี
มี
มีครับถ้ำลอด
มี
นะ
ล่องแก่งสอง
สองแพรกมีไหมครับ
มีครับ
มี เป็นสีม่วง เอ๊ ถูกไหมฮะถูกหมดเลยใช่ไหมฮะ
ถูกหมดครับผม
เดินอ่างขางพระธาตุสุเทพวัดพระสิงห์วรมหาวิหารแต่ละที่เหลือถูกหมดเลยฝั่งสีแดงถูกไหมครับ
ไม่ต้องอันนี้ขึ้นมาเลยค่ะไม่ต้องเลยค่ะ
ทำไมครับ
คนทำเขายังไม่สู้หน้า
เดี๋ยว
แล้วยังไม่
ดอยอินทนนท์อยู่เชียงใหม่
ถูกต้องค่ะ
เชียงใหม่มีเกาะปัญญี
แล้วหนูอยากรู้ว่าเชียงใหม่มีเกาะปัญญีเหรอคะ
เกาะปัญญีอยู่เชียงใหม่อะ พังงามียังไงคุณมัม
ในเกาะบันยีนี่เขากำลังมีโครงการเจาะทะเลไปถึงเชียงใหม่ครับ
พี่พยายามไปเที่ยวจังหวัดอื่นบ้างเนี่ย
สรุปคะแนนมาดูคุณก๊อตครับ
ค่ะน้องก๊อตนะคะได้1คะแนน
1คะแนน
น้องแอร์นะคะ1คะแนน ส่วนน้องเนกกี้ได้
2คะแนน